โดยให้เรานะครับเข้าไปทางรูปทางด้านตัวรูปตัวอย่างนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ แล้วไปเช็คนะครับ ตัวนี้จะมีเส้นของ 1.3 อยู่นะครับ กด space bar ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวของ crosshair ก็จะเปลี่ยนเป็นกากบาทนะครับ แล้วตัวบรรทัด command จะขึ้น this specify first point นะครับ โดยใช้คำสั่ง rec นะครับ พิมพ์ rec space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณจุดตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ assign จุด65 คอมมาจุด7 space bar ครั้งหนึ่งเราจะได้ตัวบานกระทุ้งแล้วนะครับ เราไปทางรูปตัวอย่างนะครับ บานกระทุ้งก็จะมี layer อะไรนะครับคลิกซ้ายจุดจุด grid นะครับ อันนี้จะเป็น layer Y นะครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนให้เหมือนกัน คลิกเลือกที่รูปที่ทำเมื่อสักครู่แล้วไปหา layer Y นะครับได้ Y เรียบร้อยกด Escape เพื่อปลดจากการเลือกนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูตำแหน่งของบานกระทุ้งกันนะครับ ว่าอยู่กันยังไงนะครับ โดยให้เรานะครับเข้าไปทางรูปทางด้านตัวรูปตัวอย่างนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ แล้วไปเช็คนะครับ ตัวนี้จะมีเส้นของ 1.3 อยู่นะครับ เราจะห่างจากเส้น 1.3 นี่ก็คืออยู่ตรงขอบของลวดลายของกระเบื้องตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้คำสั่ง distance นะครับ พิมพ์ di space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายนะขอบบานกระทุ้ง และไปที่ด้านบนนะครับ ให้เกิดจุด perpendicular หรือเส้นตั้งฉากนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งจะมีห่างกันที่ 0.075 นะครับ และห่างจากพื้นนะครับ ก็คือขอบของลวดลายกระเบื้องก็อยู่พื้นโต๊ะนี้นะครับ space bar ครั้งหนึ่งเพื่อเข้าคำสั่งเดิม คลิกซ้ายจากจุดตัวบานกระทุ้งนะครับ แล้วไปตรงด้านล่างนะครับ ให้เกิดจุดตั้งฉากหรือจุด endpoint ก็ได้นะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งจะมีระยะห่างที่ 0.575 นะครับเพื่อนๆรายงานที่ตัว crosshair และบรรทัด command นะครับ เมื่อเราได้ระยะในแนวตั้งนะครับ เราไประยะในแนวนอนนะครับ โดยไปที่ด้านขวาของตัวบานกระทุ้งนะครับ และใช้คำสั่ง dis หรือจะกด space bar ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวของ crosshair ก็จะเปลี่ยนเป็นกากบาทนะครับ แล้วตัวบรรทัด command จะขึ้น this specify first point นะครับ คลิกซ้ายนะจุดตรงกลางเลยนะครับ และลากไปตรงๆ เพื่อให้เกิดจุด perpendicular แล้วใช้ F8 เป็นตัวช่วยนะครับ ไปตรงๆ ให้ชนกับขอบผนังเลยนะครับ ให้เกิดจุดตัวเส้นตั้งฉาก perpendicular คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง จะมีระยะห่างที่ 1.05 ทั้งที่ตัวของ crosshair และตัวของบรรทัด command นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาวางนะใช้คำสั่ง offset หาจุดตัดกันนะครับเพื่อนๆ โดยตัวแรกนะครับ เราไปทางรูปทางด้านขวามือที่เราเขียนงานอยู่นะครับเพื่อนๆ ให้ใช้คำสั่ง offset เพื่อจะหาจุดตัดกันนะครับ เพื่อวางตัวของบานกระทุ้งนะครับ พิมพ์ O space bar เราจะเอาเส้นโต๊ะเนี่ยเป็นตัวอ้างอิงนะครับ แล้วพิมพ์ระยะที่จุด575 space bar ครั้งหนึ่งและเลือกที่ตัวเส้นโต๊ะนี้นะครับ และดึงไปทางด้านบนนะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่ง